ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของเซียนแปดริ้วนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าศูนย์หก ตรงๆนะคะ เข้าล่างนะคะ สำหรับ คลิปแรกเพิ่นให้ไปแล้วให้ตารางนะคะ คลิปนี้ให้ทั้งบนทั้งล่างเน้นให้เลยนะคะ ข้างล่าง แล้วก็บนนะคะ ข้างบนจะสามตัวสามตัวก็ให้มานะคะงวดที่ผ่านมาสามตัวผิดตัวหนึ่งนะคะ คลิปแรกนนทิยาอธิบายแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายเน้นให้เลยจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนแปดริ้ว งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดโค้งสุดท้ายนะคะ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ มีแนวทางโค้งสุดท้ายครับผม
ค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับผม อ่าสามตัวนะ
เดี๋ยวนะคะโค้งสุดท้าย สามตัวบนเหรอคะ
อ่าสามตัวบนมีสี่หางจ้ะ
ค่ะ
อ่า ตัวแรกนะ พร้อมนะ
ค่ะ
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
แล้วก็แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
อ่า ข้างค่าสองตัวก็ตัดเล่นข้างบนนะ
ตัดเล่นศูนย์แปด
ตัดเล่นท้ายครับ
ศูนย์แปด แล้วก็เก้าเจ็ด
อ่า อ่า
ศูนย์สามใช่ไหมคะเน้นเน้นชุดไหนคะอาจารย์
ครับผม เน้นเน้นศูนย์สามครับข้างบน
เน้นศูนย์สามแล้วก็แปดศูนย์สามใช่ไหมคะ
อ่า ข้างล่างสามหางนะ
อันนี้ข้างบน
อ่า
อันนี้ข้างล่าง
อันนี้ อันนี้เป็นใบที่สองแล้วนะ
ค่ะ
อ่าจำได้นะ แล้วก็มีข้างล่างครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างห้าแปด
ห้าแปด
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ห้าหก
ห้าหก
เน้นไปสองหางศูนย์ห้ากับห้าแปดครับ
ห้าแปดกับศูนย์ห้า
ครับผม
เน้นตรงๆใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าเน้นตรงๆเลยจ้ะ แบบแบบงวดศูนย์หกอะจ้ะ
ตรง ตรงตรง ไม่ต้องกลับ
ครับผม
บนเป็นบนล่างเป็นล่างใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าครับผม
เดี๋ยวนะนนทิยาทวนก่อน
จ้ะ
แนวทางของอาจารย์เซียนแปดริ้วโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปด ข้างบนห้าศูนย์แปด แปดศูนย์แปด สี่เก้าเจ็ด แปดศูนย์สามเน้นที่แปดศูนย์สามเลขสองตัวบนศูนย์แปดเก้าเจ็ดศูนย์สามเน้นศูนย์สามข้างล่างห้าแปดศูนย์ห้า ห้าหก เน้นที่ห้าแปดกับศูนย์ห้าเน้นตรงๆไม่ต้องกลับนนทิยาลงถูกไหมคะอาจารย์
อ่าถูกต้องเลยครับผม
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทาง
ครับมาเอฟ ซี ร่ำรวยโชคดีมีลาภกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับเซียนแปดริ้วนะคะโค้งสุดท้ายมาแบบด่วนๆตรงๆไม่ต้องกลับนะคะนนทิยาวาเลขเพิ่นบ่หลายโตนะคะมีแค่ ข้างบนสามคู่ข้างล่างสามคู่นะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะเข้ากับมาติดตามนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงงวดแรกนนทิยาลงไปกับ เอฟ ซี กับเบิ้งเฉยๆนะคะบ่ได้ลงทุนงวดนี้ก็มาพิจารณาซอยกันนะคะ นะคะสรุปว่างวดที่ผ่านมานี่เข้าศูนย์หกตรงๆนะคะข้อมูลนนทิยาลงไปให้ตั้งแต่คลิปแรกนะคะคลิปนี้จะบ่มีข้อมูลนะคะ ก็มาตรงๆบ่ต้องกลับนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ยังยืนยันว่ามาตรงๆไม่ต้องกลับนะคะเป็นแนวทางบ่หลายนะคะแนวทางบ่หลายโตนะคะ นะคะ มีแค่นี้นะคะแยกบนแยกล่างให้ตรงๆข้างบนสามคู่ข้างล่างสามคู่ข้างบนเน้นชุดเดียวคือศูนย์สามนะคะ ข้างล่างก็คือห้าแปดกับศูนย์ห้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแนวทางของเซียนแปดริ้วนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของเซียนแปดริ้วนะคะ